คือแถวบ้านผมอะร้านมะพร้าวปั่นมันจะมีอยู่ประมาณ สองสาม ร้าน แล้วแล้วมันขายเหมือนกันหมดเลยเว้ยนี่ก็คือมีน้ำมะพร้าวปั่น มีน้ำมะพร้าว มีเนื้อมะพร้าว แล้วก็มีน้ำมะพร้าวผสมเนื้อมะพร้าว มีพุดดิ้งมะพร้าว มีสละลอยแก้วมะพร้าวลอยแก้ว คือแบบว่าขายแบบแบบเดียวกันเลย ผมก็ไม่เข้าใจว่ามันเป็นมันเป็นเทรนด์หรือมันเป็นอะไร แต่ว่าอร่อยทุกร้านนะ รสชาติมันแตกต่างกันแต่ก็ทำอร่อยทุกร้าน แต่ผมว่าเดี๋ยวจะเล่นตัวใหม่ละเล่นเป็น veteran ถ้าเล่นเป็น veteran มันจะเก็บ skill การยิงปืนได้เร็วกว่ามั้ง แล้วก็เหมือนเริ่มมาถึงคือยิงปืนเลเวลสองแล้ว เป้าหมายแรกคือเดี๋ยวเราจะหาวิธีย้ายของไปบ้านใหม่ก่อน ผมคิดก่อนว่าบ้านใหม่จะไปอยู่ไหนดี โอเค หมดแล้ว มา เรามาดูกันว่าวันนี้จะไปได้ไกลแค่ไหน ตัวผมมันไปไหนแล้ว นี่นี่นี่โอเค รูทออก่อน ทีนี้ผมไปดูก่อนว่ารถอีกคันหนึ่งสภาพเป็นยังไงบ้าง โอ้เอฟเขาเอาไปแล้ว ผมจำได้ว่ารถอีกคันหนึ่งมันจอดอยู่ตรงนี้ ถ้าไม่อยู่ก็ เอฟ เขาเอาไปแล้ว จริงๆ ตอนนี้ผมว่าขับไปที่บ้านที่เราจะไปอยู่ แล้วค่อยกลับมาเอาของที่บ้านหลังนี้น่าจะดีกว่า พี่ต้องไปเป็นทาสของกลุ่มใหญ่ครับ แล้วพี่จะกินอิ่มอ้วน ให้ผมไปเป็นทาสอย่างนั้นเหรอ ฮะ ผมยอมตัวผอมอยู่ตรงนี้ดีกว่า ผมยอมเป็นในกั้ง อยู่ตรงนี้ เข้าใจหรือเปล่า รับบทอะไรในซีซั่นนี้ ผมรับบทเป็นลูกกระจอกนะฮะตอนนี้ คือมันก็ไม่เชิงเป็นลูกกระจอกหรอก เพราะเราไม่ได้เป็นลูกกระจอกใคร แต่ว่า ตัวผมแม่งทำอะไรไม่ได้เลย เฮ้ยนั่นปืนวะน่ะ อ๋อไม่ใช่ แขนคน จริงๆตรงนี้นี่ผมว่า เราพยายามมา loot เนี่ยพวก Black Digital Watch เนี่ย คือมันเอามาฝึก Electrical ได้ เฮ้ย ขึ้นอย่างไว เฮ้ย มันขึ้นไวจัดเลย ผมไม่นึกว่าการเล็งปืนมันจะขึ้นไวขนาดนี้ กระสุนผมเหลือกี่นัด สิบสี่ นัดเองอะชิบหายละ อะ อะไรวะเนี่ย นี่มันขัดลำกล้องทุกๆสองนัดเลยเนี่ย เนี่ย มันขัดลำกล้องทุกๆสองนัดเลยอะทำไมวะ ผมทำอะไรผิด ยิงแล้วกด X เอายิงแล้วต้องกด X ทุกครั้งเหรอ เฮ้ยแต่ก่อนหน้านี้ผมไม่เห็นมีปัญหานี้เลย ผมก็ยิงแล้วก็ยิงต่อได้ ไปก่อนดีกว่า หรือว่าเราขับไปดู shooting range เลย ถ้าผมไปที่ปั๊มน้ำมันชานเมือง ก็น่าจะไปเติมน้ำมันได้ น่าจะไม่มีปัญหาเรื่องน้ำมัน แต่ว่าถ้าไปจ๊ะเอ๋แบบว่ามีคนอยู่ที่ปั๊มน้ำมันชานเมืองผมก็อาจจะแตกได้ ผมต้องหาปืนที่ดีกว่านี้ ปืนที่ผมใช้อยู่มันค่อนข้างห่วยอ่ะ อีกอย่างหนึ่งคือผมอยากจะไปหาไอ้นี่ก่อนอ่ะ อุปกรณ์ที่เอาไว้ใช้แบบว่า เอาของเข้าออก จากรถยนต์เพื่อที่จะอัปเกรด skill mechanic แล้วก็ขับไปตามตามทางนี้ โอเคเราเลี้ยวลงล่างหลังจากที่มีทางแยก ไม่ใช่ปรากฏว่าไปถึงแล้วแบบว่ามีคนรู้ไปแล้วนะ ยังติดก็ยังโอเคถ้าดับแล้วยังติดอะยังไม่ว่านะไม่ใช่ดับแล้วดับเลยไปแล้วไปแล้วไปกลับมา นี่ไงถึงแล้ว shooting range ใช่ปะ ซาโบร มาเต็มเลย ไม่น่าจะลากหนีได้อะโอ้โห อย่างเยอะ ดูทรงแล้วน่าจะยากน่าต้องลากหนีไม่ไหวลากมาเป็นกลุ่มก้อนกัน โหแล้วซอมบี้แม่งเดินออกมาแบบจากป่าแบบเรื่อยๆเลยถ้าไปจุกในป่านี่อาจจะแตกได้ แม่งเดินออกมาจากป่าเรื่อยๆอ่ะไม่หยุดอ่ะ เออ มีระเบิดขวดนี่ชิลแล้ว วิ่งทะลุป่าไปเลยกัน ไอ้ตอนกี่แบบฟาก โห ป่าแม่งโคตรหนา โอเคมันจะรอดมาได้แล้วฮะพักก่อน อ่า มีอะไรให้รู้บ้าง อย่าบอกนะว่าไม่เหลืออะไรแล้วห้องนี้มีกับดักหนู Pipe wrench เอาไว้ทำอะไรได้เนี่ย Padlock use to lock container นี่ไง กระสุนเต็มเลยมี Iron Sight มี Red Dot มี Scope เดี๋ยวนะเนี่ย เอ็ม เอส อาร์ เจ็ดร้อย ตอนนี้อย่างแรกที่ต้องทำคือ เอาของไปไว้ที่รถก่อน ผมว่าคืนนี้ก็น่าจะอยู่ที่นี่แหละจริงๆน่าติดหนังสือในรถไว้นะเดี๋ยวเราจะกลับบ้านเก่า ก่อนไม่เอาดีกว่าไปบ้านใหม่เลยปัญหาตอนนี้คือน้ำมันแล้วน้ำมันเริ่มมีปัญหาละมันเริ่มน้อยลงเรื่อยๆ ซัดตัวนี้ก่อน โอเคครับนี่น่าจะทำให้กลับถึงบ้านได้อย่างสวัสดิภาพแต่ว่าทัศนวิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่ฮะ ต้องระวังนิดนึง แม่งเฮ้ยขับขับอยู่รถดับอีกเอ้าทำไมมึงดับบ่อยแล้วอะอยู่ด้วยกันก่อนโหแล้วทางมันมืดมากเลยอะ เออมันดับน่ากลัวมากเลยเครื่องใกล้พังแล้วจริงๆชนมั่วซั่วไม่ได้แล้วตอนนี้ชนมั่วซั่วนี่ไปหวันแน่นอนเดี๋ยวผมต้องหารถคันใหม่แล้วซึ่งจะหารถคันใหม่แม่งต้องเรียน electrical กับ mechanical อีก ค่อยๆค่อยๆ จะถึงบ้านไหมเนี่ยวันเนี้ย แม่งเอ้ย ผมอยากกลับบ้านแล้วฝนตกผมหนาวเหลือเกิน ซอมบี้แม่งเต็มเลยอยากจะจอดยิงซอมบี้มากเลย แต่ว่ามันมืดเดี๋ยวดิแต่จริงๆตรงนี้มันก็เป็นทางที่ค่อนข้าง โล่งนะไม่อยากเสี่ยงอะกลับบ้านก่อนเลยก็กลับบ้านก่อน โอ้ shit รถดับอีกแล้ว <laughs> อดทนเอาไว้ อย่าเพิ่งมาทิ้งกันกลางทางแบบนี้นะเจ้าสีหมอกเข้าใจหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย ส่งผมไปให้ถึงบ้านก่อน This is some fucking bullshit man ในที่สุดผมก็มาถึงบ้านแล้ว เอาล่ะ ได้เวลาเก็บเวล โอเค กลับบ้าน บ้านแสนสงบ ลงรถก็มีพี่ เออ ผมไม่รู้มันเปิดประตูลงรถยังไงอ่ะ มันกดเปิดตรงนี้ได้เลยปะ อ๋อ มันกดเปิดอย่างนี้ได้เลยเหรอ โง่ตั้งนาน โอเค เรามาฟาร์ม skill ปืนกัน จริงๆ เอา screwdriver มาด้วยก็ดีนะ เผื่อเจอรถก็จะได้แบบว่าฝึก mechanic ด้วย โอเค สองนัด โอ้ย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  น้องเขาไม่ตายได้ยังไง นี่บ้านใครอ่ะ ทำไมมีบาริเกตโอ้ย
แก้เอ๋ ท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
แม่งเอ้ยตกใจว่าไอ้เปรต เสียงดังเกิน เดี๋ยวนะนี่ headlight uninstall แล้วก็ reinstall uninstall reinstall สลับกันไป เดี๋ยวดูดิว่าคันหนึ่ง ได้เท่าไหร่ โอเค โอ้ยข้างหลังเรามีบ้านเล็กด้วยนี่วะ ไซฟอนแก๊สโซลีนโอ้โหคือมาดูข้างหลังกระจกแม่งแตกเกือบหมดตอนแรกดูข้างหน้าเห็นแบบกระจกไม่แตกเลยทำไมไม่ไปเล่นด้วยกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย เรากำลังอยู่ในสงครามคุณเข้าใจหรือเปล่า โอเคกลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพพร้อมกับ item และ skill โหตอนนี้ aiming เราเลเวลห้าแล้ว ผมว่าตอนนี้คือกำลังเข้าที่เลยกำลังแบบว่าใกล้จะ hotwire รถได้แล้วแล้วก็ skill ปืนก็เลเวลเยอะแล้วตอนนี้ผมเหลือแค่หาแบบไอ้ไอ้นี่ให้ได้อะตอนนี้หาที่เชื่อมเครื่องปั่นไฟให้ได้ก็พอจะได้เปิดไฟได้แล้วก็เริ่มฝึก skill carpentry เมื่อคืนแตกทั้งสองตี้ครับตี้พี่กิฟแตกทั้งตี้ดาบเกือบหมดบวกบ้านถูกเผาคือตี้ใหญ่มันมีตี้ใครบ้างอะตอนเนี้ยแต่เอาจริงๆผมไม่เสียดายนะแบบเสียเวลาแบบเก็บของ เก็บเวลมาขนาดนี้แม่งอยู่ๆโดนยิงตายแบบง่ายๆแม่งคงเซ็งอะ ตอนนี้คือเราจะเอา mechanic ให้เป็นเลเวลสองแล้วก็ไปที่โรงเรียนเพื่อจะไปหาวิธีใช้เครื่องปั่นไฟริมน้ำมาล้างตัวได้นะจ๊ะใช่เหรอโอ้ เอา clothing ได้หมดเลยเหรอเริ่มหิวน้ำแล้วเด คือไอเสื้อเปื้อนเลือดเนี่ยมันมีแค่อย่างเดียวปะก็คือถ้าโดนกัดหรือโดนเอ้ยถ้าโดนข่วนหรือโดนแบบว่าแผลฉีกขาดเนี่ยมีโอกาสติดเชื้อถ้าใส่เสื้อเปื้อนเลือดเอามาทำความสะอาด <laughs> ทำความสะอาดให้หมดเลย พี่จะไปปล้นของใครไหมเพราะผมยังไม่รู้เลยใครอยู่ตรงไหน คือผมก็แค่หาของไปเรื่อยแหละถ้าเจอใครก็ต้องป้องกันตัว เอาละ เป้าหมายในวันนี้คือ เราจะ โอ้เพิ่งเดินออกมามันตัวเปียกแล้ว เราจะเดินทางไปที่โรงเรียนนะฮะ พอเราเจอ ทางให้เลี้ยวขวาปุ๊บเราจะเลี้ยวขวาทันทีเออผมจำได้ว่ามันขับรถแล้วแบบรถกระจกลงแล้วก็ยิงซอมบี้ได้นะวะ แต่ว่าผมอยากจะ save น้ำมันเอาไว้ให้มากที่สุดเอาละ ขออนุญาตจอดรถครับผม ชะหมอน โอเค Foundation Makeup <laughs> ซอมบี้ตัวผู้ชาย <laughs> มีตลับแป้งอยู่ในตัว โอ้โหเปิดแบบนี้แสดงว่ารู้ไปแล้ววะดิ น่าโดนแงะหมดแล้วเนี้ย มันมีส่วนไหนของโรงเรียนที่เป็นห้องสมุดอีกบ้าง ไม่มีละ
แก้เอ๋ท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
มาจากไหนก่อน โอ้โห โอ้โหหัวใจจะวาย โอ้โห แม่งเอ้ยจานแดงเล่นผมแล้ว ตื่นเลยกำลังง่วงง่วง เออเมื่อมาปอดเป็นมอดที่แบบทำให้ตื่นได้จริงๆอ่ะ โดนจ้าเอ๋ตัวเองเข้าไปรอบนึง หลู่เรื่อง โอ้ยตอนเล็งตอนเล็งมันขับไม่ได้ด้วยทำสมจริงเกินพี่ แต่ผมว่านะ ลงจากรถมาเดินวนๆน่าจะดีที่สุด ค่อยเป็นค่อยไปค่อยเป็นค่อยไป โอเค มีกระสุนสามสิบเอ็ดนัด ไม่แย่ เรามาดูซิว่ามีนาฬิกามาไหม โอ้ย ผมฆ่าไปเยอะขนาดนี้ ไม่มีนาฬิกาสักเรือนเลยเหรอ digital watch น่ะ หืม มีลิปสติกไหมผมอีก เออ เนี่ย digital watch เนี่ย ไม่มีให้บ้างเลย กลับบ้านก่อนแล้วกัน มืดอีกแล้ว ยังคงตามหา magazine วิธีการใช้ generator ต่อไป คือผมว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าดีไซน์มาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ กับการที่ต้องมานั่งหาเครื่องปั่นไฟ แล้วต้องหาวิธีใช้เครื่องปั่นไฟอีก มันเหมือนว่าอีเวนต์ในเกมอะยังไงยังไงมันก็แบบว่าไฟดับแน่ๆ แต่ว่าต้องมานั่งหาวิธีใช้เครื่องปั่นไฟแล้วแบบวิธีใช้เครื่องปั่นไฟมันโอกาสเกิดมันน้อย โอกาสเจอมันน้อยอะนั่นทำให้แบบว่า เล่นโคตรลำบากเลย อ๋ออันนี้เป็นแนวๆแบบว่าหมู่บ้านชนชั้นกลาง ผมว่าตรงนี้ก็น่าจะเหมาะกับการเก็บเลเวลอยู่ ไม่น้อยเลยนะ ทางนี้ครับทางนี้ เนื้อนุ่มๆครับผมทางนี้ครับ ตามข้าพเจ้ามา เนื้อนุ่มๆทางนี้เลยครับ ต้องการจะเคี้ยวใช่ไหมล่ะหืมใช่ไหม เฮ้ย how to use generator ฟู holy shit bro ผมเจอแล้ว ดวงดีจะจัดอยู่ๆเจอเฉย <laughs> เนี่ยผมชอบแบบเนี้ยขับไม่ต้องเร็วมากอะ จะได้แบบว่าเบรกทัน รถแม่งไม่ได้บังคับให้เราขับเร็วด้วย เอาจริงผมอยากลองแบบไอ้คูณแปดมากเลยอะ ผมว่าสักหน่อยดีกว่าไหนๆก็ไหนๆ ทำไมมันยิงไม่ได้อะ แล้วทำไมแม็กหนึ่งมันควรจะมี สามนัดไม่ใช่เหรอปืนขัดลำกล้องเหรอ หรือกระสุนไม่มี Ammo Count ยี่สิบทับยี่สิบ Gun Type เอ็ม สิบสี่ Rifle อ๋อผมเอา magazine มาผิดไอชิบหายมันเป็น magazine ของกระสุนจุดสามศูนย์แปดก็จริงแต่ว่ามันใส่กับปืนนี้ไม่ได้ปะโถเอ้ย โดนดักควาย สวัสดีครับ
อ้าวสวัสดีครับ เป็นยังไงบ้าง
ไม่คุยด้วยไม่คุยด้วย มีใครอยู่ในรถไหมฮะ
อ่ามีแค่ผมครับ
เฮ้ยผมตายเลยเหรอ เฮ้ย ผมยิงเขาขนาดนั้นเขาไม่เป็นไรเลยอะ What the fuck แล้วผม ผมกด reload กระสุนแล้วมันก็ขับรถไม่ได้เลย โอ้โห ไอ้เหี้ยตัวระเบิด shotgun หกนัดระยะขนาดนั้นมึงไม่ตายได้ยังไงวะ ผมไม่เข้าใจว่าใส่เกราะกันกระสุนแม่งช่วยขนาดนั้นได้ยังไงอ่ะโอ้โหแล้วปืนคูณแปดก็อยู่ในรถด้วยดิเออตะกี้นี้น่าจะแบบชนและย้ำชนและย้ำไปเลยอ่ะน่าเสียดายมากเลยโหที่ทำมาทั้งหมดหกชั่วโมง ประเด็นคือปืนที่ไปหามาเนี่ยแม่งไม่รู้จะไปหามาจากไหนอีก ไอ้ skill นี่ไม่เท่าไหร่นะแต่ปืนอะผมไม่รู้จะไปหามาจากไหนอ่ะอันนี้คือ
อันนี้ศพพี่บ่วงเนี่ยพี่
กี้เขามายิงกู
เอ้าใช่เหรอพี่
ตายเอง
แต่ผมขับผ่านเกมมาเลยนะพี่
เออกูได้ยินแล้วเขาเขา
เอ้าแซลมอนมึงไม่รู้มึงมึงคิดว่าพี่บ่วง friendly เหรอแซลมอน
ไม่ แต่สภาพรถผมไม่ไหวแล้วดิใช่
มันไม่สัตว์